รีวิวโค้ชใหม่ long ball counter และ long ball บอกเลยว่าใครที่ยังไม่มีโค้ช long ball ดีๆเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ ตัวนี้นะก็มาแล้วละครับ meta ใหม่สำหรับสาย long ball counter งัดจากแดนตัวเองเป็นหลุดเลยเลยครับ นี่ตามตัวอย่างที่ได้เห็นกันไปนะครับ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะ ใครที่ลังเลอยู่นะครับบอกเลยว่าดูคลิปนี้เนี่ย ดูจบไปตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ ก็ไม่เอาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ มาโชว์ของขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูโค้ชใหม่กันเลยนะครับ ก็เข้ามา 750 coin นะครับผมนะ เล่นได้ทั้ง 2 สไตล์นะครับ บอลยาวนะครับ หรือว่า long ball counter กับ long ball เฉยๆนะครับนะ ส่วน link up นะครับ ก็เงื่อนไขก็คือหน้าการ์ด DMF เป็น Orchestrator กองหน้า Goal Poacher นะครับ ส่วนเงื่อนไขในการใช้งานก็ไอตัวที่เป็น Orchest นะ ต้องอยู่ในแดนตัวเองนะครับ ถึงจะแสดงผล link up ย้ำว่าแดนตัวเองนะ ไอตัวเปิดบอลโยนบอลนะครับ มีผลทั้งการแทงบอลทะลุช่องและการเปิดบอลยาวนะครับนะ ก็ขออย่างเดียวขอแค่อยู่แดนตัวเองนะ ตัวเปิดส่วนกองหน้าก็รอมันวิ่งออกไปสักพักหนึ่งแล้วเราโยนเนี่ยบอกเลยว่าหลุดแน่นอนครับ
ก่อนจะไปดูคลิปกัน ใครที่สนใจเติม eFootball ผมขอแนะนำ Mangpor ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลย อย่าลืมนะครับ ที่จะเติมเกมคิดถึง Mangpor
คลิปนี้นะครับผมก็จะยกมาหลายตัวอย่างนะ อย่างเช่นตอนนี้ก็คือเปียโลยกอยู่ในแดนตัวเองนะครับ เห็นไหมบอกเลยว่าขอแค่กองหน้าเริ่มออกตัววิ่งเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็โยนไปไม่ว่าจะเป็นการแทงบอลทะลุช่อง หรือว่าการเปิดบอลยาวแบบนี้นะ บอกเลยว่าหลุดง่ายมาก แล้วก็ทำให้กองหน้าของเราเนี่ย first touch บอลได้ดีขึ้นด้วยนะครับนี่เห็นไหม โยนเป็นหลุดนะ ก็วิธีโยนหลุดง่ายๆนะครับ หลังจากที่ออเชสเราได้บอลในแดนตัวเองเนี่ยให้เรามอง minimap ข้างล่างนะครับ ว่ากองหน้าเนี่ยมันเริ่มออกตัววิ่งหรือยัง หรือ ถ้าเราไม่ดู minimap ก็ดูเอาหน้าเกมอะนะ เหมือนตัวอย่างคลิปนี้ก็ผมเล่นเกมรับอยู่นะครับ คือทีมตรงข้ามเนี่ยเปิดมุม แล้วก็ผมเนี่ยตัดบอลได้ แล้วก็ทำการส่งให้ออเชสโยนขึ้นหน้าสวนเลย บอกเลยว่าหลุดง่ายมากนี่ ตอนนี้ผมเล่นเกมรับหนักอยู่เห็นไหมทุกคน กองหน้าก็ขึ้นมาเยอะมาก ออเชสได้บอลปุ๊บกองหน้าเริ่มวิ่งผมโยน หลุดเลยครับ ผมมีเทคนิคมาบอกด้วยนะครับ ก็คือใครที่อยากตัดบอลได้แล้วโยนหลุดง่ายๆนะ คือมันจะใช้ได้ดีมากๆตอนที่ทีมตรงข้ามเนี่ยบุกมาแบบหนักๆ บุกมาแบบพับสนามบุกมาแดนเราเยอะๆนะครับ แล้วพอเราตัดบอลได้เนี่ยแล้วเราส่งบอลให้ออเชสเนี่ยรอให้กองหน้าเริ่มวิ่งแป๊บนึงแล้วเราโยนเนี่ยหลุดแน่นอน บอกเลยว่าเล่นโคตรมัน คนโดนมีหัวร้อนกันแน่นะครับนี่ตอนนี้ทีมตรงข้ามบุกมาปุ๊บ ตัดบอลได้ส่งให้ออเชส ออเชสวนหลบแป๊บนึงกองหน้าวิ่งแล้วใน minimap โยนเลย หลุดโอกาสหลุดสูงมาก โยนแบบเนี้ยประมาณสัก10ลูกเนี่ยหลุดไปแล้ว7นะครับนะ บอกเลยว่าใครที่ลังเลอยู่เนี่ย ซื้อเถอะครับ คือโค้ชนี้มันดีจริงๆ ผมไม่อยากให้ทุกคนมานั่งพลาดเหมือนกับซิโมเน่อินซากิรอบก่อนนะครับนะ ก็ใครดูคลิปนี้จบก็หวังว่าจะช่วยให้ตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ